อ้าวว่าไงท่านจิ๋ว
กราบเรียนถามครับพระอาจารย์อย่างกรณีที่พระบางรูปคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถไปถึงโสดาบันมรรคได้อย่างเงี้ยครับเขาคิดว่าอย่างน้อยขอขึ้นไปหลบในปฐมฌานภูมิปลายๆอะครับมีอายุขัยประมาณหนึ่งมหากัปอะครับซึ่งก็แปลว่าสามารถเจอพระศรีอริยเมตไตรได้เงี้ยครับแล้วพอท่านไปโปรดอย่างนี้ถือว่ายังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ไหมครับ
อ๋อเออนี่ถามได้ดีแล้วมีใครคิดทำนองแบบนี้บ้างไหม คิดว่าเราคงบรรลุในชาตินี้ไม่ได้ใครคิดว่าได้ชาตินี้ต้องบรรลุได้ใครคิดอย่างนี้ <laughs> เออเนี่ยวิธีคิดอย่างเงี้ยคืออย่างนี้คนที่คิดว่าตนเองคงบรรลุไม่ได้เนี่ยอยู่ในกลุ่มดูหมิ่นตัวเองทั้งๆที่ไม่ยังไม่รู้จักตนเองตลอดสายในอดีตก็ไม่รู้จักปัจจุบันก็ไม่รู้จักอนาคตก็ไม่รู้จักอย่าไปเบรกหรือตัดรอนตัวเองเสียจริงๆแล้วไอ้ความคิดที่ไปบล็อกตัวเองแบบนี้มันเป็นเครื่องกั้นไม่ใช่ปัญญาเขาเรียกทิฏฐิ เพราะเรายังไม่รู้ไม่รู้ว่าตนเองปฏิสนธิมาด้วยจิตดวงไหนเป็นมหาวิบากญาณสัมยุตหรือญาณวิปยุตไม่รู้กรรมที่นำเกิดไม่รู้ด้วยกันไปว่ากระแสชีวิตของเราท่านทั้งหลายเนี่ยเราได้ระดมความเพียรเต็มที่หรือยัง พระเถระก่อนๆที่ท่านชำนาญในทั้งคำสอนและการปฏิบัติท่านบอกว่าถ้าเพียรพยายามให้เต็มที่ในอัตภาพนี้ที่เป็นสัมมาประธานนะเพียรในการละบาปเก่าทุจริตเก่าบาปใหม่ทุจริตใหม่เพียรในการเจริญกุศลเพียรในการรักษากุศลเจริญกุศลให้เจริญไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปเต็มที่เลยเพียรจนถึงที่สุดจนลมหายใจจะขาดอ้าปากพังงาบพังงาบแล้วเนี่ยเออ ไม่ได้จริงๆให้วางท่าทีทางใจว่าไม่เป็นไร เราได้เพียรสุดฤทธิ์สุดเดชแล้ว แล้วมนสิการในใจว่าเราจะต่อในอัตภาพถัดไป เราต้องได้บรรลุแน่นอนถ้ามนสิการอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเห็นสอดคล้องคำสอนพระพุทธเจ้า เออพระพุทธเจ้าสอนแบบนี้นะในบรรดาผู้เพียรพยายามทั้งหลายเนี่ยตราบใดยังมีลมหายใจอยู่ไม่ยอมให้ความสิ้นหวังมันเกิดขึ้นเพราะเมื่อยังมีลมหายใจอยู่โอกาสยังมีอยู่ทุกขณะ แต่ถ้าเราไปตั้งความรู้สึกว่าเราคงไม่ได้แล้วมันเป็นเครื่องกั้นมันไปอยู่ในข้อคำว่าหนึ่งดูหมิ่นตนเองสองดูหมิ่นผู้พูดคือพระพุทธเจ้าด้วยแล้วเรื่องที่พระพุทธเจ้าสอนฉะนั้นการตั้งว่าเราคงไม่ได้บรรลุเป็นเหตุให้เราเนิ่นช้าท่านบอกว่าอย่าตั้งให้ตั้งว่าไม่สนบรรลุวันไหนได้บรรลุแต่เราเพียรติดต่อและต่อเนื่องเราจะไม่เอาเครื่องกั้นหรือทิฏฐิของตนเองมาปิดบล็อกตัวเองอย่างเด็ดขาดฉะนั้นกรณีที่บอกว่าไปรอภพนั้นภพนี้ถ้าเป็นพระเขาเรียกว่าเป็นเมถุนสังโยคมาเจริญศีลสมาธิปัญญาเพื่อสิ่งล่อกามภูมิรูปภูมิอันนั้นก็แปลว่าเอาวัตตะเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางแม้แต่การให้ทานท่านยังให้ปรารถนานิพพานเลยจะป่วยกล่าวไปยายกับศีลสมาธิแล้วปัญญาที่เราเจริญและพระพุทธเจ้าให้กำลังใจพวกเราว่าความปรารถนาของผู้มีศีลย่อมสำเร็จผล มันชื่นใจนะ เมื่อเราตั้งมั่นอยู่ในศีลเราจะอบรมศีลอบรมสมาธิอบรมปัญญา แล้วก็มั่นใจว่าความปรารถนาของเราต้องสำเร็จผลแน่นอน